สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ คลิปนี้เป็นรถกระบะตอนเดียวนะคะ Toyota Hilux Vigo นะคะ คันนี้นะคะ รถปี 2010 ค่ะ 119,000 บาทนะคะ หน้าหลังเดิมๆ ไม่มีชนสภาพสวยนะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะคะ ขับขี่ดีพร้อมใช้งานเลย ภายในสวย แอร์เย็น พวงมาลัย power แท้นะคะ ช่วงล่างดีนะคะ ไม่ดัง คัสซีสวยทั้งเส้นใช้งานได้ทั้ง2ระบบนะคะ ทั้งเบนซินและแก๊ส LPG ค่ะ ถังติดอยู่ใต้ท้องรถนะคะ บรรทุกได้อย่างสบายๆนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ รถอยู่ดอนดู่เลี่ยงเมืองขอนแก่นนะคะ ส่งได้ทั่วไทยเลยนะคะคันนี้ ถ้าใครสนใจติดต่อไปขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เบอร์โทรเราใส่ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ มีบริการส่งแบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ พอยุคนี้เดินทางไปก็ยากลำบากนะคะ ยุคโควิดแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่องรวมรถมือสอง JK ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ